สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเทียบชนสูตรหลัก10บนนะคะชนกันทั้งหมด3สูตร จะเป็นสูตรเก่านะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้แอดเทียบชนกันให้ดู2งวดนะคะ2งวดที่ผ่านมาก็คือ งวดที่ออก063นะคะงวด แล้วก็ต่อมาออก395มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากคำเตือนนะคะวิดีโอเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ มาดูเทียบชนสูตรหลัก10บนงวดวันที่1เดือน3นะคะ ปักหลัก10บน3สูตรชนกันงวดที่ออก063รอบนี้ชนกันได้3ตัวนะคะ3สูตรนี้ ชนที่เลข2ชนที่เลข6ชนที่เลข8นะคะ ชนกัน3ตัวนะคะเลขที่ออกคือ063ก็มาที่เลข6นะคะในรอบนี้ออก063ส่วนงวดล่าสุดนะคะก็ชนกันได้3ตัวเหมือนเดิมนะคะ3สูตรนี้ ชนกันที่เลข4เลข9แล้วก็เลข1นะคะชน4 9 1เลขที่ออกคือ395นะคะก็ มาที่เลข9นะคะปักหลัก10บนนะคะ ในงวดล่าสุดนะคะชนกันที่3ตัว ทีนี้มาดูรอบนี้นะคะสูตรที่1สูตรที่1เป็นสูตรเก่านะคะทั้งหมด15งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่16จะเป็นสูตรนี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมดจะมีอยู่6หลักด้วยกันนะคะตำแหน่งสูตรก็คือใช้หลัก หมื่นนะคะ1ครั้งพัน2ครั้ง หลักร้อยบน2ครั้งแล้วก็หน่วยล่าง1ครั้งบวก1คงที่นะคะ บวกกันได้เท่าไหร่บวก2บวก3บวก1บวก1บวก1นะคะ งวดนี้ออก530มาที่เลข3ต่อมานะคะออก453มาที่เลข5ออก782มา8ออก478มา7ออก812มา1 202มา0 446มา4อันนี้มา5มา9 ต่อมาออก097มา9ออก757มา5ออก541มา4ออก979มา7ออก063มา6อันนี้งวดล่าสุดนะคะงวดที่15งวดล่าสุดได้4 6 9 0 1 2นะคะในงวดล่าสุด เลขที่ออกก็คือ395นะคะปรากฏว่ามาที่เลข9นะคะในงวดล่าสุด งวดล่าสุดก็ชนเด่นไปที่เลข9นะคะแต่ว่ามัน ไปติดดับที่เลข9แอดเลย ไปเน้น9หลักหน่วยนะคะปรากฏว่าสูตรเข้าที่เลข9ก็เลยต้องเอามา ตามต่อในรอบนี้นะคะเพราะว่าสูตรยังเดินอยู่ แล้วก็เข้าตรงหลักด้วยนะคะ ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่16นะคะ งวดนี้เอา4บวก1 2ครั้งบวก3 2ครั้งเสร็จแล้วก็ หน่วยเลข3 1ครั้งบวก1คงที่นะคะ ผลรวมได้16นะคะในรอบนี้ได้เป็นเลข6ยกมา6ยกมาเสร็จแล้วก็ บวก2บวก3บวก1บวก1บวก1นะคะ2 3 1 1 1 6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะคะในรอบนี้ อันนี้คือสูตรที่1นะคะเป็นสูตรเก่า เพราะว่ารู้สึกว่าแอดจะเริ่มลงให้ดู งวดนี้นะคะก็เข้าทั้งสองงวดติดเลยสำหรับสูตรนี้นะคะ ทีนี้มาดู งวดนี้นะคะงวดนี้ ตัวเลขที่ได้ <coughs> ตัวเลขที่ได้คือ6 8 1 2 3 4 ส่วนสูตรที่2นะคะสูตรที่2อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะสูตรเก่าแต่ว่าแอดยังไม่เคยลงให้ดูเนาะสูตรนี้พอดีว่า มันมีหลุด1ครั้งนะคะแอดเลยไม่ได้เอาสูตรมาเทียบให้ดูแต่ว่าเป็นสูตรเก่านะคะ มันหลุดไป1ครั้ง อันนี้จะเริ่มเข้างวดที่ออก530เป็นตัวเลขทั้งหมด6ตัวเหมือนกันนะคะตำแหน่งสูตรคือ หน้าที่2หลัก10ท้ายที่1หลัก10 2ครั้งท้ายที่2หลัก10 1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก2บวก2บวก1บวก2บวก1งวดนี้ออก530มา3มา5มา8ออก478มา7ออก812มา1ออก202มา0ออก446มา4ออก951มา5ออก990มา9อันนี้ออก097มา9งวดที่11 757มา5มันผิดงวดนี้นะคะงวดที่12มันผิดไป1งวดนะคะแอดเลยไม่ได้เอามาเทียบชนให้ดูนะคะ งวดนี้ออก544มาที่5หลักร้อยนะคะ พอมางวดที่13ออก979ปรากฏว่าสูตรมัน เข้าที่หลัก10เลข7นะคะ พอมางวดที่14งวดที่14ออก063ก็เข้าที่เลข6นะคะในรอบนี้เท่ากับตั้งแต่งวดนี้เนี่ย งวดเดียวนะคะพอหลังจากที่มันเข้าผิดหลัก1 2 3 3งวดเข้าตรงหลักนะคะ ส่วนงวดล่าสุดได้7 9 1 2 4 5เอา5บวก9บวก9บวก4เป็น27อันนี้คืองวดล่าสุดนะคะ7 9 1 2 4 5ออก395งวดล่าสุดก็มาที่เลข9นะคะก็เข้าตรงหลักมาตั้งแต่งวดนี้1 2 3 3งวดติดนะคะที่เข้ามาตรงหลัก หลัก10เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ แอดเลยเอามาเทียบชนนะคะเอามาเทียบชนให้ดูในรอบนี้จะเป็นงวดที่16นะคะ อันนี้ มาดูงวดนี้นะคะ ตำแหน่งสูตร หน้า2ท้าย1ท้าย2นะคะ งวดนี้เอา3บวก8บวก8แล้วก็บวก7เท่ากับ26นะคะในรอบนี้ ได้เป็นเลข6ยกมา เสร็จแล้วก็บวก2บวก2บวก1บวก2บวก1นะคะ2 2 1 2 1 2 2 1 2 1นะคะตำแหน่งที่บวกกันนะคะ6บวก2เป็น8 0 1 3แล้วก็4นะคะในรอบนี้ อันนี้จะเป็นสูตรที่2นะคะตัวเลขที่ได้6 8 0 1 3 4แอดนำมาเทียบชน ในหน้านี้นะคะ6 8 0 1 3 4ถ้าแอดใช้แค่2สูตรชนกันนะคะจะได้หลักสิบ บนเนี่ยหลายตัวเลยถ้าแอดใช้2สูตรนี้ชนกัน ตัวเลขที่ได้นะคะชนกันที่เลข6เลข8เลข1เลข3และเลข4ชนกันทั้งหมด5ตัวนะคะตัวเลขที่ชนกันถ้าแอดใช้2สูตร ทีนี้แอดจะเอาอีกสูตรหนึ่งนะคะมาตัด2สูตรนี้ ชนกันนะคะมาตัด2สูตรนี้จะได้ตัวเลขหลักสิบน้อยลงนะคะ หลักสิบในสูตรที่3มันจะเป็นสูตรเก่านะคะสูตรที่3เป็นสูตรเก่าอันนี้แอดเทียบชนอยู่ในชุดสูตรระยะยาวนะคะ คราวที่แล้วมันเข้าผิดหลัก ชนกัน2สูตรนะคะแต่ว่ามันเข้าผิดหลัก อันนี้จะเป็นสูตรที่3นะคะ งวดที่ผ่านมา 913 4 5 7เข้าตรงหลักนะคะที่เลข9อันนี้ก็39งวด งวดนี้เป็นงวดที่40นะคะ สูตรนี้แอดเอามาจากชุดนี้นะคะชนสูตรระยะยาว36งวดนะคะชนกันแค่2สูตร แอดชนให้ดูงวดนี้นะคะเข้าตรงที่เลข7งวดนี้เข้าตรงที่เลข6แต่ว่างวดล่าสุดได้3 5 7นะคะได้3ได้5ได้7เลขที่ออกคือ395นะคะ ปรากฏว่า เลข5มาอยู่ที่หลักหน่วยนะคะมาอยู่หลักหน่วยก็ เท่ากับว่าเข้าผิดหลักไป1งวดนะคะ ส่วนสูตรที่เดินตรงก็คือสูตรที่2ติดเลข9นะคะสูตรที่2ติดเลข9แอดเอาสูตรนี้นะคะมาเทียบชนกันกับ2สูตรนี้นะคะ มาดูสูตรที่3 อันนี้ยังไม่ผิดหลักนะคะ39งวดแอด ไปต่องวดที่40เลยนะคะ งวดนี้เอา1บวก3ครั้งบวก3บวก3บวก0บวก5บวก6บวก3บวก8 3บวก4ครั้ง3 4 12บวก8คงที่นะคะ ผลรวมได้เป็น51นะคะในรอบนี้จะได้เป็นเลข1ยกมานะคะ สูตรหลัก10บนนะคะเดินยาว อันนี้ตั้งแต่งวดที่ออก405นะคะก็เข้าตรงหลัก15งวดแล้วก็จากงวดที่16มาจนถึงงวดที่30นะคะ แล้วก็จากงวดที่31มาจนถึงงวดที่39นะคะเท่ากับรอบนี้ เป็นงวดที่40 1 3 5 6 7 9 1 3 5 6 7 9นะคะ แอดจะเอาตัวนี้นะคะมาเทียบชนกันกับ2สูตรนี้นะคะ1 3 5 6 7 9ตัวเลขชนกัน3สูตร ชนกันที่3สูตรนะคะ ถ้าชน2สูตรนี้จะได้5ตัวนะคะจะเยอะเกินไปนะคะ ชน3สูตรตัวที่ชนกันตัวที่1ชนที่เลข6เลข8นี่ชนแค่2สูตรเท่านั้นนะคะเลข8แล้วก็ชนกันอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเลข1แอดเอาสูตรที่3มาตัดนะคะในรอบนี้ ชนกัน2ตัวนะคะคือ6กับ1ชุดนี้ได้เป็นเลข6กับเลข1นะคะ สูตรที่3สูตรที่3เนี่ยแอดก็ดูแล้วดูอีกแต่ว่ามันไม่มีติดเลข8นะคะในรอบนี้ ไม่มีติดเลข8มันกระโดดข้ามไปเลข9เลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะหลุดเลข8หรือเปล่าวันนี้ถ้าใครชอบก็ ให้เน้นไปก่อนนะคะถ้ากลับไปดูในชุดที่1ชุดนี้ได้0กับ1นะคะ0กับ1ชน8อยู่2สูตรแล้วก็ชน6อยู่2สูตรนะคะแต่ว่า ตัวที่ชนครบทั้ง3สูตรคือเลข1นะคะในรอบนี้ เป็นเลข1เพราะฉะนั้น ในรอบนี้ก็ ชุดที่2ได้6กับ1นะคะได้แค่2ตัวเท่านั้น ประมาณนี้นะคะเท่ากับหลัก10บนมีทั้งหมด3ตัวนะคะตอนนี้ มีอยู่3ตัวชุดนี้ได้0กับ1ชุดนี้ได้6กับ1ก็จะมี0 1แล้วก็6นะคะมีอยู่3ตัวเท่านั้นนะคะปักหลัก10บน ทีนี้ก็จะเหลือแค่ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบนเดี๋ยวแอดจะ เทียบชนสูตรให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะหลักหน่วย เท่ากับ รอบนี้แอดลงให้ดูเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาทุกท่านไปก่อนนะคะก็ฝากกดติดตามทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินที่ทำคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ